อ้อมเมืองอ่างอ้อมขางอ้อมแหงเนาะมื้อนี้ล่ะ
โอ้ดิมักบอยศิริชัยหลายพี่น้องครับมักซ้ำไหนบอกพี่น้องเขาฟัง
มักคักมักแน่มักจังมักบ่มักจนว่าผิดกันครับลูก
ป้าดิ
ลูกด่าข่อยน้ำมึงแต่บ่อยหลาย
ฟังไหน
เจ้าเป็นน้ำบางครั้งในแค่บักบ่อยมันเป็นพ่อเจ้าตี กูก็บ่ได้ว่าเป็นเป็นพ่อกูดอกลูกเอ้ยแต่ว่าขันเมื่อไหร่กูบ่ได้เบิ่งมันกูนอนบ่หลับ
โอ้แฟนครับตัวยงเลย
โอ้ยน้ำเบิ่งคักน้ำเบิ่งแน่จนว่าโพดว่าโพดขอบคุณค่ะ เอ้ยเงินเพิ่นอยู่น้ำเด็กน้อยเนาะหามึงเอ้ย
เฮ้ยกับเงินพอกับแม่เขาอะล่ะ
โอ้โอ้ แม่มันว่าแม่มันเอาให้ว่าซั่น
เออแม่เอาให้
มัก
มักบอยศิริชัยหลายมักแบบลูกแบบเต้า
มักอยากได้เป็นผัวนี่แหละ
เป็นบ้าที่อยากได้หมอลำเป็นผัวบัด
เอากระทุ่มมาจันเนาะสามหมื่นสี่หมื่นก็ไม่อยากได้เป็นผัวที่ทุ่มครับเริ่มแน่แท้
เบิดหลายปันไดขึ้นหนึ่งเอา
เบิดเป็นแสนแขนเขาก็บ่ได้บายพุ่นแล้ว
เป็นบ้าที่มาบอกคือพี่อ้อแต่เบิดเป็นแสนแสนบ่ได้ใบ
เอาก็บ่ได้บายกับแม่นความจริงเนาะเขาบ่ให้บายใช่ไหมจังไหน
เอาของมาไล่เขากับหอมแก้มพร้อม
ก็ว่าสิหอมอยู่แล้วเขามือชูกออกสิ เขาขี้เดียดกูคือไดผู้
ไอ้กี่เดียน
เราบ่สมเฮาหักเฮาแพงแล้วเบิ้งขันมาเล่นแถวใกล้ๆได้โทรหาเฮาโลด
เขาบอกว่าจังไหนคือติดครับ
โทรเฟซบุ๊กหาเฮาแม่ครับ
ครับ
ผมปูสาบเลยทาแม่นะเด้อ
โอ้จังสีมาบ่มา
หน้าหันเลยเด้อครับแม่
อ่าน
คันผมมาเล่นแถววัดผานี่ผมคือทอดหน้าแต่หน้าแม่นั่นแหละครับ
โอ้หัวหน้าเราเป็นคนปากหวาน
เออ
เออ
อีเฒ่านอนป่วยอยู่ก็ได้ลูกขึ้นมา
ลูกขึ้นมายังมัน
ลูกขึ้นมาหาเขานี่แล้ว
เออ
ย่านเขาบ่ได้หนาบ่ได้ตาไปหายืมเงินดอกไล่วันผุนมาคลองมาไล่ให้เขา มันจะเบิดหน่อยในตัวมึงไปจอบมึงไปยังเฮี้ยนกูมิตรหมวกกันนอกขี้ไก่นะเฮี้ยนสามรอบสี่รอบ
เอามานำท่วงนี้
มาตั้งช่วงดอกไล่วันนี่ตัว
พี่น้องครับมักบ่อยหลายเดียวนี่ก็มักคือเก่า
บอกเฟซบุ๊กมันเรียบร้อยแล้ว
บอกเห็นยัง
เจ้า บอกคบบอกคบ
เป็นยัง
ช่างมันสิโทรมาขอมาไล่ออนไลน์อีก
เอาให้เราไปยังเราเลี้ยงลูกน้องสามร้อยกว่าคน
โอ้ยกระช่างเถอะเนาะเรียกเบิ้งคำบอกว่าหักเข้าแพงเข้าหักเมียได้ครับจุบจุบพุ่น
นั่นแหละ
ปากหวานมันจันอยากได้เงินน้ำเข้า
เออ
บัดสงกรานต์บางปีบางเรื่องมันแต่งงานกับแม่ดอลดีเฉย
เราบอกแห้งเมียเพิ่นกับมานํ
มากกะสร้างเนี่ยมันสิมาทั้งตัวกูเห็นเป็นเมียบ่อยกวนเพิ่นตัว ครับผมครับครับครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับ
เอ้ยบักหามเอ้ยจะเป็นอ้วนเนาะ
เอาเจ้าว่ามันคนอ้วนสบ
พอกูอึดอัด
แต่เจ้าของคืออ้วน
แต่กูอ้วนผู้เดียวกูยังหนหวยเจ้าของ
มือนี้เมียเรามาน้ำยังบอกแห้งกัน
เออมากกับมากโลดแม่กับนอนเฝ้ากันอยู่เทั้งรถนี่ล่ะเอาจึงว่าไปเฝ้ามือนี่กูจะไปเฝ้าลูกกาฟิวกูพุ่นเนาะ
กาฟิวใส่ด้วยเนี่ย
เอากาฟิวลูกชายเราไป
โอ้พระเอกน้อยพ่อรถ
เอ้ยออกรอบเพลงมองมองมองมวนก็หัวหน้าลองลอยเทียบตัว
เอาเพลงนี่กระดังน้ำบอยศิริชัยได้ละร้องก็ได้
ดังนักมวยกันที่ใส่กระช่างเดียวแล้วบางเพิ่นชั่วสิร้องจบเพลงเศร้าหกเศร้าห้าว่าฉัน ปากกาฟิวออกมาลองว่าหนึ่งเสียงดีว่าฉันตัวนี่แต่กูจะคล้องมาไล่ปากกาฟิวจักสามพันหมื่น
ที่ เอาก็บอกสองของสามหมื่น
ฮะ
ฉันบอกสองสามหมื่น
แต่กูก็ยังสิบ่มีแดกอยู่จะไปคล้องยังหลายแท้
จ้างหมอลำนี่ยังมา
จ้างหมอลำกลอน
จักบาท
สามพัน
ไม่อาร่างการซ้ำสามแสนบ่
โอ้ยนางเอกเสียงดีก็ยังหนาว่ามันแอนอรดีพุ่น
โอ้ยนางเอกใส่สีมางามก็แอนอรดีเนาะ
เออนี่ก็แล้วกันล่ะจ้างมาสมโพธิงานแก่เขาหาผัวเมื่อนี่
ผัวแล้วอดแสดงความเสียใจน้ำเด้อแม่
แต่ความเสียใจอย่าง
ผัวเจ้าตาย
โอ้ยสิว่าเสียใจเห็นอย่างกูยันมันบ่ตายอยู่
เป็นบ้าที่ผัวตายเพราะเสียใจ
เอาที่ไปเสียใจเห็นอย่างได้ไหมเจ็ดคนแล้ว
ห่วยผัวตายได้ไม่เก็ตคนคุณคุณเจ้าซื้อว่าจังไดเนี่ย
น้องพรเด้
ต้องพรวาลิน
เออนี่แหละเมื่อนี่สิฮะผู้ที่แปดผู้ที่เก้าอยู่นี่แหละคือ
เอากันเสียเอาพ่อย่างได้ละสองคนน่ะ
โอ้ยอย่ามาให้กูเอาตัวกูรีบตัวเจ้าของแล้ววะแต่ว่าเมื่อนี่สิหาเอาอีกจะหาคนมันพอโหลหนึ่ง
เอาสิบสองคน
ถูกต้อง
จีไหวบ่ล่ะ
เอ้าไหวบ่ล่ะลูกจุ๊บแกง <laughs> สู่เขาแล้วลูกมึงสู้ตาย เกิดมาเป็นลูกแม่มึงต้องสู้ตายนะ
หมอลำเจ้าจ้างมาแตาใสนี่จ้างมาแตาใส
เอาจากมาจากในเมืองอุบล
ลำจากทุ่มขึ้นนั่นมา
สามทุ่มสามทุ่ม
สามทุ่มแล้วขึ้นนั่นมาหอด
มาแต่แม่หมอแค้นบักปอบ
เนี่ย
ตั้งผ้าซาตั้งผ้ากูซาตั้งผ้ากูหลงบ้าน ตัวสิมาหอดมาถึงทั้งหลงบ้านกูบอกว่าให้พากูมาวัดผาวัดผามึงพากูเจิดไปอย่างก็ข้ามน้ำแสบพุ่น
เอภาพไป
กูเงือดไหล มาหอดมาต้องบอกอย่างหลายสีมาเล่นเพลงพังเลยค่ะ
ไม่อย่าง อาจารย์อาจารย์โจเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด โอ้ย
อันแม่นหยังนี่
หมอลำค่ะ
เอาหมอลำเหี้ย
เอากับหมอลำจ้างไว้สามพันเด้
เออถึงแล้วเจ้าจ้างสามพันแมนอยู่คณะ
โอ้ยกูมาเสียดายเงินสามพันกูเถอะเนาะ
ก็ต้องบอกอย่างไรใหญ่ห้าสิบมาเล่นเพลงพังกันเลยค่ะ
เดี๋ยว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 
อาจารย์โจเดี๋ยวจะเปล่า หยุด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  มันลวงแต่หมอลำแม่
เอาหมอลำจะได้ตอนไปจ้างคือว่าเป็นอาคือคือจังซี่
หัวก็ออกจากป่ามันมาแม่
โอ้ยเฉพาะแต่งตัวคือซุปไปตัดอ้อยเมืองกาญล่ะแม่น้อง คือว่าแต่งหน้าแต่งตานะลูก
เอากระแตงมาเลยเด่น
เอาแต่งจังไหนคือว่าขึ้นในรูปโปสเตอร์
เอาเนี่ยเสียแตงยังก็ดูก็เดียด
ก็แต่งไม่เนี่ยแต่งไม่เนี่ยมันบอกงาม
เป็นบ้าที่สิหากินไงปะนี่หมอลำใจเกินร้อยก้อนสิออกมาหนาไปที่เขาแต่งตัวเป็นชั่วโมงหมดตัว
จังว่าเลย
มาหากินไงปะนี่เป็นบ้ายัง
แต่งหลายๆมันก็ขาดทุน
เอาว่ามีดอกขาดทุนนี่
ก็ได้ยากได้แต่งหน้าซื่อ
โอ้ย
เอาก็หากินง่ายแท้
กูเคยบาด
อุ้ย
โอ้ย
เอาข้าวหอดหาไต้หาเทิงบัดนี่
ดับกิน
อุ้ย
ปลาแม่ยิ่งกระเทินในท่าแล้วลงนาดากท่องให้คุณน้ำเนี่ย
โอ้ย ขี้เดียดดากหมอแค้นได้บาน
ดากบักเปียดที่ไม่ใช่ตุ่มบักหอยขั้น
อวยไปหาพี่น้องอยุบานเนี่ย
กูเห็นด่าบักสันดานเนี่ยกูซะอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเปี้ยโลด
มันเป็นอย่างมันคือลูกสิ้นแซมติ
เป้าท่าโอ้ย
อาสิมาเป่าแค่จะเสียแป้งฟองเดียวกับบลงทุนวะนี่แม่ ไม่ยากนะ